ให้ด้วยใจที่ไม่หวังผลคือจาคะที่หลุดพ้น
จาคะคือการเสียสละการแบ่งปัน การให้ นะ การให้ในแบบจาคะนั้น ต้อง วาง ความเห็นหรือความคิด ในแบบอื่นๆ ความคิดในแบบอื่นๆที่ไม่เป็นลักษณะของจาคะที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการหลุดพ้น นะ เป็นอย่างไร ก็คือจาคะในลักษณะที่ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่นั่นเอง ที่พระสารีบุตรได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ให้ทานอย่างไรเนี่ยได้ผลใหญ่ แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ให้ทานอย่างไรได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ในสองอันนี้ต่างกันอย่างไรพระองค์ตรัสไว้7แบบเนี่ย6แบบเนี่ยได้ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็คือได้แค่ไปเป็นเทวดา แต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต้องเป็นอาคามี ส่วนแบบที่7เป็นการให้ที่ปรินิพพานได้ นะ การเกิดของเขาสองครั้งก็คือไปเป็นพรหมกายิกา แล้วก็เป็นอนาคามีผุดเกิดอีกคราวเดียว หลังจากตายจากอนาคามีก็จะปรินิพพาน นี่คือความต่างกันของคนให้สองคนที่ให้เหมือนกันแต่วางจิตต่างกัน การวางจิตที่ปรินิพพานไม่ได้คืออย่างไร แบบที่หนึ่งคือพระศาสดาบอกว่าเขาหวังผลในทาน ให้แล้วหวังผล แล้วมีจิตผูกพันในผล นะมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ การคิดแบบนี้เป็นการคิดในกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้ จะได้ผลใหญ่คือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นอาคามี อาคามีแปลว่าเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมา ยังต้องกลับมาที่ไหน นะ อาคามีหมายถึงผู้ที่ยังละ กามโยคะไม่ได้เครื่องผูกในกามไม่ได้ บุคคลที่ยังละเครื่องผูกในกามไม่ได้ยังละเครื่องผูกในภพไม่ได้นั้นพระผู้มีพระภาคเรียกว่าอาคามี ต้องกลับมาในสิ่งที่เขายังมีเครื่องผูกอยู่ก็คือกามภพ ในกามภพนั้นพระผู้มีพระภาคแบ่งเป็น5คติ คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดากามภพ นี่คือภพที่เขาต้องยังได้ จึงเรียกว่าอาคามี นะ การให้ทานวางจิตแบบที่สอง พระองค์บอกว่า คนคนนี้ให้ทานแล้วนะ ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ แต่คิดเพียงว่าให้ทานเป็นการดี โยมคิดแค่นี้จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่อีกเช่นกัน เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่จากเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้ว เขาจักเป็นอาคามี ก็ไม่พ้นทุกขติอีกเช่นกัน แบบที่สามต่อมา พระผู้มีพระภาคบอกว่า เวลา เราจะคิดแบบ ที่สูงขึ้นเนี่ยนะ เราต้องละ ความคิดในแบบต่ำๆด้วยนะ ดังนั้นถ้าเราดูพระสูตรนี้ให้ละเอียดเนี่ยคนที่จะคิด ที่ปราณีตขึ้นเนี่ยเขาจะละความเห็น ในแบบเก่า ดังนั้นพอแบบที่สามปุ๊บเนี่ยพระองค์บอกว่าเขาไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้และไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ไม่เอาอะไรสองกลุ่มนี้ไม่เอาแต่เขาคิดว่าให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาอย่าทำให้เสียประเพณี เมื่อเขาคิดอย่างนี้แล้วเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ บุคคลนี้ จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้น อะไร จาตุมาลชิกะดาวดึงส์ต่อไปเป็นยามานะ ไปเกิดในชั้นยามานะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว ก็ยังเป็นอาคามีอีกเช่นกันไม่รอดจากทุกขติ แบบต่อมา พวกนี้ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ไม่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย แต่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า <coughs> นะ คิดอย่างนี้แล้วเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อตายแล้วพวกนี้ก็ไปเกิดในเทวดาชั้นดุสิต นะ ได้แค่ผลใหญ่ แต่เมื่อตายจากเทวดาชั้นดุสิตก็เป็นอาคามี นะ ไม่พ้นทุกขตินรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอีกเช่นกันเห็นนะ เราเคยเสวยสุขเป็นเทวดาอยู่มาเนิ่นนานเสร็จแล้วตายปุ๊บไปนรก ก็น่าสังเวชตัวเองอะนะ เพราะว่า สัตว์โลกที่ เวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏเนี่ย คติมันไม่แน่นอน นะส่วนใหญ่มันจะลงข้างล่าง เท่าดินมหาปฐพีอย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้ว นะ ที่ได้มาเกิดในสุคติเนี่ยมนุษย์หรือเทวดาแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คล้ายๆกันอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร แต่เขาให้เพราะเขาเชื่อฤาษีหรือ พวกปริพาชกที่แนะนำมาเขาไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้า เหมือนโยมไป ฟังใครมาว่าอีก3 เดือนจะป่วยนะเนี่ยต้องไปให้สังฆทานกับพระนะ โยมก็มาถวายของกับพระเพราะเชื่อคนอื่นฟังเข้ามาไม่ได้ศรัทธาพระหรอก แต่วัดไหนก็ได้ให้ไป นะนี่ฟังเข้ามา นะ ไม่ได้มีศรัทธาในองค์ตถาคตหรืออยากให้ทานด้วย ใจที่แหมจาคะจริงๆพวกนี้มาเกิดในชั้นนิมมานรดี นะ แต่หลังจากตายแล้วก็เป็น อาคามีอีกเช่นกันไม่พ้นทุกขติ อีกพวกหนึ่ง ไม่วางจิตทุกแบบที่กล่าวมา แต่คิดว่า ให้ทานเพื่อความสุขใจปิติใจ นะ เขาก็เลยให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ พวกนี้จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดในชั้นกามภพเลย ปารนิมมิตวสวัตตี แต่หลังจากตายแล้วก็ไม่พ้นนรก นะได้แค่ผลใหญ่อีกเช่นกัน ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ จบ6แบบ เหลือแบบที่7แบบที่7พระองค์บอกว่า ไม่คิดทั้ง6แบบ แต่คิดว่าให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต หรือให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต นะ การให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเราฟังแล้วเราก็ ยังงง ว่า แล้วจะให้ยังไงนะ เราเจอพระสูตรนี้แรกๆเราก็งงเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยถูกสอนมาว่า ให้ทานแล้วปรินิพพานได้ แล้วก็ไม่เคยถูกสอนว่าให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตมันทำยังไงน้อนะ แต่มาดูผลของคนที่ให้ทานแบบนี้โอ้โห มันเลิศมากเลยอ่ะ เพราะว่าคนที่ให้ทานแบบนี้ พระองค์บอกว่าหลังจากตายแล้วจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง โอ้โหไปเป็นเทวดาชั้นรูปภพชั้นที่หนึ่งชั้นแรก สูงกว่าเทวดาชั้นกามภพทั้งหมด6ชั้นเลย ก้าวข้าม กามภพขึ้นไปสู่รูปภพ อายุไขหนึ่งกับ นะ แล้วพระองค์บอกว่าหลัง คือการไปเป็นพรหมกายิกามันก็ไม่ได้วิเศษอะไร มันวิเศษตรงนี้ว่าพระองค์บอกว่า หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะเป็นอนาคามี โอ้โหมันดีตรงนี้แหละนะ อนาคามีเนี่ยในพระสูตรบุคคล3จำพวกในโลก พระองค์ใช้สองสังโยชน์เป็นตัววัด คือกามโยคะกับภวโยคะ บุคคลที่ละกามโยคะไม่ได้ละภวโยคะไม่ได้เรียกอาคามี บุคคลที่ละกามโยคะได้เรียกอนาคามี โอ้โหไปถึงอนาคามีคนนี้ละ กามโยคะเครื่องผูกในกามได้ หรือกามราคะหรือกามฉันทะในสังโยชน์ข้อที่4ของสังโยชน์10นั่นเอง นะ หรือพระองค์เรียกว่ากามโยคะวิสังยุตโต นะ เป็นผู้พรากแล้วจากเครื่องผูกในกาม นะ การละความตระหนี่คือการอะไรไม่หวงแหน นะ เพราะความตระหนี่ผลของความตระหนี่คืออะไร โยมก็ต้องไปทราบ พระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้ว่า เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหา มีการได้ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมา จับอกจับใจตระหนี่เห็นนะ คำว่าตระหนี่มาละ พอตระหนี่พระองค์บอกว่าหวงกั้น และมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น นะ คือการ ทะเลาะวิวาทการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม บาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้น เพราะการหวงกั้นหวงกั้นเพราะอะไรเพราะตนี ตนีเพราะอะไรจับอกจับใจรักมากจับอกจับใจ ดังนั้นสังเกตได้ถ้าความตระหนี่ยังมีอยู่จะหวง ให้แล้วจะคิดเอาคืน โยมให้อะไรใครแล้วโยมคิดเอาคืนเนี่ยโอ้โหความตระหนี่ยังอยู่เต็มที่เลย และจริงๆแล้วเมื่อเราให้เขาแล้วเนี่ยของเราให้เขาแล้วเนี่ยให้เขา ไม่ใช่ของของเราแล้วนะเป็นของของเขาแล้ว ถ้าโยมไปเอาคืนมาเนี่ยโยมอทินนาทานไหมเนี่ย โยมกำลังถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เพราะนั้นเป็นของของเขาแล้วถูกต้องไหม ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงบอกให้แล้วอย่าไปเอาคืนเพราะว่าไม่ใช่ของเธอแล้วนะ มีในสิกขาบทปาฏิโมกข์อีก ภิกขุเนี่ย <coughs> ให้จีวรแก่ภิกขุเองแล้วโกรธน้อยใจชิงเอามาก็ดีให้ชิงเอามาก็ดี ปรับอาบัติใครปรับอาบัติคนให้ ไม่ได้ปรับอาบัติคนรับนะ คุณกำลังทำผิดนะเนี่ยนะ เนี่ย ดังนั้นนี่คือลักษณะของจาคะ พระองค์จึงบอกว่าให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน อีกอันหนึ่งพระองค์บอกว่าให้ของที่ให้ได้โดยยาก ให้ของที่ให้ได้โดยยาก อีกลักษณะหนึ่งที่ ไปเห็นก็คือที่พระองค์เนี่ยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่ชาติหนึ่ง พระองค์บอกว่า เวลาพระองค์จะให้ของใครเนี่ยพระองค์จะให้แต่ของที่พระองค์ชอบ เราจะให้ของ แต่สิ่งที่เราชอบแก่เขา มันได้หลายแง่มุมมากเลยนะ แง่มุมหนึ่งที่ได้ก็คืออะไร ของที่เราชอบเราอยากใช้เองใช่ไหม ของที่เราอยากกินเราอยากกินเองไหม อยากกินเองแล้วเราแบ่งให้คนอื่นนี่ ฝืนใจนิดนะ ต้อง ขัดเกลา ความตระหนี่นี่คือการละความตระหนี่เลย ดังนั้นเป็นการสร้างบารมีบุญนะกริยาในเรื่องการของการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน เราให้แต่ของที่เราชอบเขาชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่เราชอบอ่ะ นะ เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่เราชอบ มันทำให้ขัดเกลาตัวเอง นะ สละในสิ่งที่ตนเองรักตนเองจับอกจับใจได้ นะ นี่คือลักษณะของจาคะนะดังนั้นจาคะเนี่ย เข้าใจให้ดีเพราะว่าจาคะเป็น คำที่ลึก และ เมื่อทำแล้วเนี่ยสามารถปรินิพพานได้นะเราคิดดูว่า เป็นคำสูง นะจาคะ และจาคะเนี่ยยังกินความลึกเข้าไปถึง อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน นะ กินความลึกเข้าไปอีกในเรื่องของ การจาคะในอารมณ์นั่นเอง นะ อารมณ์โกรธเนี่ยเราจาคะไหม โกรธใครแล้วสละ ละมันไป พยาบาทใครแล้วก็ละมันไป ไม่ผูกโกรธ ไม่โกรธไม่ผูกโกรธ ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองใช่ไหม ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ ได้อานิสงส์อะไรเพิ่มอีก รูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักเห็นไหม การละความโกรธมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นการจาคะในอารมณ์ และอะไรเป็นอารมณ์บ้าง พระผู้มีพระภาคบอกว่ารูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ รูปเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวทนาเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ นี้คืออารมณ์ ดังนั้นคำว่าอารมณ์เนี่ยกว้าง อารมณ์คือธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณนั่นเอง ไม่ใช่แค่อารมณ์รักอารมณ์เกลียดอารมณ์โกรธนะ น้อยไป นะไม่ครบ นะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณทั้งสิ้น นะ พระองค์เรียก อารมณ์อันเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณสี่นี้เรียกว่า จัตตโสวิญญาณทิติโย นะที่ตั้งวิญญาณสี่ หรือวิญญาณทิติสี่ วิญญาณเมื่อตั้งแล้วเนี่ย วิญญาณเมื่อตั้งแล้วในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยก็เจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ดังนั้นเมื่อมันเจริญงอกงามไพบูลย์ นะพระองค์เรียกมันว่าชาติ ขณะที่มันไปตั้งเนี่ย เรียกมันว่าภพ ขณะที่มันไปตั้งเรียกอย่างว่ากรรม นะ ขณะที่มันไปตั้งเรียกอย่างว่าเจตนา วิญญาณไปตั้ง เท่ากับเจตนาไปตั้ง วิญญาณังปฏิทิตังเท่ากับเจตนาปฏิทิตาปัตถนาปฏิทิตา เจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งเท่ากับวิญญาณไปตั้ง พระองค์ตรัสอีกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นขณะที่วิญญาณไปตั้งหรือวิญญาณไปรับรู้อารมณ์ปั้ง มีกรรมแล้วกรรมเกิดขึ้นแล้ว และอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ในธาตุอันซามธาตุปานกลางหรือธาตุปราณีต ถ้าอยู่ในธาตุอันซาม กามภพเกิดธาตุปานกลางรูปภพเกิด ธาตุปราณีตอรูปภพเกิด ในธาตุอันซามแบ่งเป็นสองอีกอกุศลหรือกุศลล่ะ ถ้าธาตุอันซามนั้นโยมคิดอกุศล ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันอกุศลกรรมบท10คนคนนั้นก็จะได้ คติสามอย่าง นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย หรือทุกขติอื่นอีกใดๆย่อมปรากฏ นะ แต่ถ้าเราคิดกุศลกรรมบท10พระผู้มีพระภาคบอกว่าเป็นเหตุให้มนุษย์ปรากฏเทวดาปรากฏ ในกามภพนี้ นะ ดังนั้นการที่เราไปสู่ภพใด ไม่มี ใครบันดาล นะ ไม่มีเทพเทวดาหรือโอ้โหเจ้าเวรนายกรรมคนไหนบันดาลให้เราไปสวรรค์ไปนรกไปอบายไปทุกขติ ตัณหาความอยากของเรานั่นเองที่นำพาเราไป นะ ภวะตัณหาภวะคือภพตัณหาคือความอยาก หรือพระองค์เรียกอย่างว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะคือภพปฏิลาภาแปลว่าการได้ สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ดังนั้นมันเป็นตัณหาความอยากของใครก็เป็นความอยากของเราเอง ใครสั่งสมอารมณ์ใดมากนั่นก็คือเขาสั่งสมความอยากในตรงนั้น <coughs> อารมณ์ที่เขาสั่งสมนั้นเป็นอารมณ์อะไรกุศลอกุศล ถ้าสั่งสมอกุศลมาก ก็เรียกว่าเป็นอนุสัย ทุคติเกิดขึ้นกับเขา สั่งสมอารมณ์ที่เป็นกุศลสุคติเกิดเรียกอุปนิสัย อนุสัยหรืออุปนิสัยเป็นตัวผลักให้ วิญญาณไปปฏิทิตัง นะ ในผืนนาซามหรือผืนนาปานกลางหรือผืนนาปราณีต ที่พระองค์บอกว่า อกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ อกุศลมูลนั้น เป็นเหตุให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง คนที่มีลักษณะอย่างนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แต่พวกเรามีทั้งกุศลและอกุศลมูลทั้งคู่ ถ้าบุคคลใด อกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมี แล้วกุศลมูลนั้นเป็นเหตุให้กุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง บุคคลนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แม้จะทำอกุศลธรรม อยู่ในปัจจุบันก็ตาม แต่ถ้าทำอกุศลธรรมในปัจจุบัน ที่มีน้ำหนักมากเป็นเหตุให้กุศลมูลล้มหรือถูกเพิกถอน คนนี้ก็จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญอีกเช่นกัน อันนี้พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ในเรื่องของ การ ดูอินทรีย์ของสัตว์ นะ ดังนั้นการที่เราไปได้ทุคติหรือสุคติอย่าไปโทษใครโทษตัวเอง การที่เราอาพาธมากก็ต้องโทษตัวเองเพราะเรา เสพธรรมอันเป็นพิษ นะ การที่เรา รวย ก็ต้องโทษตัวเราเองอีกเช่นกัน นะ ดันไปทำกรรมดีมาเยอะ เลยส่งผลให้รวยทำไมไม่จนสักทีนะ บางทีคนรวยก็มีปัญหาแบบคนรวยนะก็คือมีแต่คน นะวิ่งเข้ามาเพื่ออยากได้โภคทรัพย์ ลูกหลานก็ทะเลาะเบาะแว้ง นะ ทำร้ายกันฆ่ากันก็มี นะ ดังนั้น คนรวยก็มีปัญหาคนจนก็มีปัญหาแบบคนจน อยู่แบบไม่มีความยึดดีที่สุด นะ ถอนอุปทาน นะ จากสิ่งทั้งปวง
การฝึกจิตให้สละสิ่งที่ผูกใจ ตระหนี่นำไปสู่ ทะเลาะเบาะแว้งสาปแช่งขัดแย้ง บาปอกุศล ให้ทานเพื่อขัดเกลาจิตไม่หวังผลไม่ผูกพันกับผลไม่คิดเรื่องผลตอบแทน